สวัสดีครับ พบกับไอซ์อีกเช่นเคย ต้องบอกว่าหน้างานวันนี้สุดในรุ่นจริงๆ ลูกค้าบิวไปค่อนข้างเยอะ แล้วต้องบอกเลยว่างานบิวสวยมากๆ อ่ะมัวแต่ชมงานบิวลูกค้ามาดูเรื่องพื้นกันหน่อยนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น SPC สำหรับปูลายก้างปลา ห้า มิลแบบโฟมในตัว หลังจากตั้งแนวแล้วก็เริ่มตีเข้าลิ้นล็อกเก็บขอบงานตามเฟอร์บิวต่างๆ ให้เรียบเนียนเสมอกัน การหยักเข้าขอบบิวอะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างชิดสนิท และเดี๋ยวเรามีงานเก็บ wrap ซิลิโคนเพิ่มให้ ต้องบอกเลยว่าเนียนจบสวยงามมากๆ ทางช่างก็เร่งทำงานแบบสุดๆ แต่ด้วยความเร็วเราก็มีความเนียบและความเรียบร้อยของการติดตั้งงาน ไม่ว่าจะเป็นการตีเข้าลิ้นล็อกหรือการใส่แผ่นลิ้นต่างๆ ต้องบอกว่าจบงานได้ภายในหนึ่งวัน เอาละครับเร่งงานกันหน่อยนะครับใกล้จะหมดวันแล้ว แล้วเราก็มาดูในส่วนของงานติดตั้งต้องบอกว่าเนียนสวยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบิวที่ลูกค้าติดไว้ และในเรื่องของตัวสีไม้ต้องบอกเลยว่าเข้ากับบิวที่ลูกค้าเลือกแบบ luxury มากๆ งานโซฟางานพื้นมาแน่นสุดๆ ต้องบอกว่าหลังนี้แต่งเป็นบ้านแบบ ถ้าบอกว่าเป็นบ้านตัวอย่างก็เชื่อครับ หากลูกค้ามองหาพื้น SPC นึกถึงไอซ์นึกถึง บี เอ็ม เค นะครับ